สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เขาอยู่กับพระเอกโบวัชรานะคะ เพิ่นโจมเพิ่นมาหอดแล้วเพิ่นโจมจากว่าโจมอีหยัง
เอาผู้ใดล่ะมีแต่เจ้าตัวจม
โจมหยัง
บ่จมยังไงงานลำอยู่นครพนมพี่น้องพี่พี่น้ามันยังมาบอกสู่ฟังมันเปิด จี พี เอส ไปธาตุพนมพุ่นล่ะ
พี่น้องดูแล้วนี่แหม
อำเภอเมือง จมบ่จมยังไงสี่สิบห้าบาทพี่น้องเพิ่นขาย
แพงผิดหีหมูหีหมาเนาะ
มื้อเนี่ย
มีแต่คนโง่เราไปซื้อไปละซื้อมานี่
จักข่อยเอาเงินให้เขาเขาเอาของให้ข่อยเขาบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
อันว่าซื้อซื้อมาข่อยโง่ ข่อยก็เลยเอาเงินให้เขาซื่อๆ
เออ นี่ตีสี่สิบห้ากินกินจะข้ามไปนี่
สี่สิบห้าบาทอีหลี มันนี่กินนี่เหลือซ้ำนี่ล่ะสี่สิบห้าบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเปียงหกเปียงสี่สิบห้าบาท
หกเปียง
ตกเปียงละ
เจ็ดแปดบาทนี่แปดบาท่นี่ตึกเปียงหนึ่งนี่โอ้ย
นี แสดงว่าบักโม่พันจิตตลาดินี่
บ่จินตลากันบ่แพงปานนี้อะ ไปว่าพุ่นล่ะกินแตงโมยาจินตลา
โอ้
ก็เลยแพง
ป้าสี่สิบห้าบาท ซื้อจะใน บิ๊กซี่นี่ติ
แม่นซิเบิ่งแต่ว่าหวานอีหลี
บ่ มันปวดยาตัวนั้น
ติ
อันนี้แตงไทย
แตงไทย
โอ๊ยโอ๊ย พี่น้องความ
มันเหลือใจกูไม่ได้กินซ้ำ เออ
อืม จะได้โตนให้เอาไปล่าง
บ่
เนาะ
โอ้ยน้ำตาไหลอยากหัวี
ว
บ่ ว่าซื้อแพงแล้วยังไม่เฮ็ดความอยู่นี่แหม โอ้ยน้องบ่เหลือใจ สิให้ ให้เหลือใจ สี่สิบห้าบาทเฮ็ดความแต่ว่าหน่อยๆก็เฮ็ดความบัดนี้อ๋อมีหน่อย
ก็ได้กินเปี้ยงเดียวพร้อมเด้
ยี่สิบบาทนั่นล่ะเขาขายคิดว่า
ว่า
กินเพียงเดียวนึงนี่แหม อืม ไหนนั่งเบิ่งแต่ห้อยกัน ไปกินแต่แตงไทยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็รีบสนใจ
เรีย เรียจะโปกเป่า เรีย
ก็เลยได้คอนเทนต์ใหม่ซ้ำบัดนี้เฮาว่าจะมาให้จมก็เลยเฮ็ดความ
เรีย เรีย เรียจะโปกเป่าจะจมเด้อ
บ่ได้กินซ้ำบ่บ่บ่จมดอกแต่ว่าเพิ่นอยากกินนำแล้วเอาให้เพิ่นซะ
เออเออสิไปซื้อมาให้ใหม่อยู่
หลาย
เอาเป็นหน่วยรถเนาะ
ได้ไหนไหนมันสิกินได้จังไดปาดมันบ่มีแนวปาด
เอามีดอยู่ขั้วเฮาดิ
บ่เอาปาดสู้กินโลดซั่น
ปะปะเฮายัง
มื้อมาโอ้มื้อมายังกินบ่ยากดอก
เฮายังไปบิ๊กซี่ปะ ปะ
บ่
มามาปะ
บ่เสียดายเงินบ่ไปดอก
มามาเฮายังไปบิ๊กซี่ปะ
คันย่าง
มาลูก
บ่บ่บ่เสียดายเงิน
เร็วๆพ่อให้ได้จะคลิปนะมา
สี่สิบนั่งอยู่นี่ล่ะสี่สิบห้าบาทโอ้ยได้ได้ยืนจ้องอิหยังก็ก่อนรับพี่หน่อยไหม อิหยังก็ได้ยืนยืนยืน
เอียกับพี่หน่อยยืนจ้องยังก่อ
บัดบัดสิลงมาไหน
ได้ยืนยังก่อได้ยืนจ้องยังก่อก่อรับพี่หน่อยไหม
ยืนแขนคืออิหยังแขนคือมองให้ครับ บ่ได้นี่แหละเสียดายบักหมู่ก็เลยว่าได้ยืนจ้องซ่องแนม <laughs> ที่ว่า เห็นแต่ห้อย
น้ำตาคอยออก พี่น้อง
เออข่อยว่าอยู่
เครื่องเพียงข่อยไม่เฮียของเราเฮีย
อันเนี้ย มันหยาดในมือข่อยจังได๋จะเอาไปเทบึ้มลงบาทหนึ่ง
เสียถิ่มซื้อๆนี่แหละไผบอกมันเพียงเพียงอีทางอีทัน
เออ ว่าสิกินหวานๆมีแห้งซะดอก
บ่ได้ได้กินเปียงเดียว
สิกินตอนเดียวหนึ่ง
ได้กินตอนเดียวความบูบปนึงโลด
โอ้เสียดายเด้ว่า
พูดเอาละเดี๋ยวมึง ขี่ไก่
มื้ออื่นแม่ป้ายติ
ไปน้ำทางสิซื้อให้อยู่
แม่ป้ายซื้อมาให้กินเอา
แม่ป้าจะซื้อไม่ให้กินดอกไก่ไปน้ำทาง
ไม่ให้ เดี๋ยวมันจับอีกเรื่องนี่มันความอีกเรื่อง มาถ่ายกัน
เกิดว่านางลงนี่แล้วมันเฮลงเห็นจังไร
เนี่ยบูมโน่นนี่ซื้อให้ของให้ข่อยไม่เบิดได้บัดนี้
เออ
ถ้ามื้อนี้เป็นเป็นอันมองหน้าต่ำๆลงอยู่เลย
มันคอย
ก็ดีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ซื้อมาให้ใหม่อยู่เด้อ
บ่มื้อใหม่ยังกินก็ได้ดอก
บ่กินมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ซื้อมาใหม่พยายามมันความอีกเสียดาย ความได้ความดีให้เว้ย
พี่น้อง ไม่ได้ตัวให้เดี๋ยวข่อยจับสองมือก่อนข่อยสั่น
นั่นน่ะยังเฮ็ดเฮียความบึ้มลงบาดหนึ่งเนาะ
โอ้ยอย่าจมไหล
หม้อก็เลยแล้วจม
สิเอิ้นอีหามาดาดิ
มันนอนอยู่อย่าปากมันนอนมันนอน
ใส่มันไปใส่ มันบ่ได้นอนถึงไปโอนลาโอนมาใส่
มันไปเที่ยวฮะมันไปเที่ยวริมโขง
โอ
อืม้
ดี
ไม่ออกมานำ
โอ้ก็เลยเป็นคนหูผู้ดี
อืม เอาบ่ปากซ้ำเด้นั่น
เมียมาก เมียมากก็เลยได้นอน
ทนายหายนายขาด
โอ้มันเมียแล้วมันเมีย
มันมีแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ก่อนพยายามบิ๊กซี่เขาเปิดพี่หน่อยดังครับบิ๊กซี่อยู่
มันลูกแล้วมันลูกมันลูกแล้ว
เขาเปิดคอนเสิร์ตพี่หน่อยกำลังเตยพอดีอยู่ในบิ๊กซี่
โอ้ยไปกินข้าวคนขอถ่ายรูปอยากอายว่าซั่น
แม่น
คือจังเขาดังคักดังแน่นี่
น้ำตา น้ำตาย่อยโพกพี่หน่อยกำลังเตย
อันถ่ายรูปแน่อันถ่ายรูปแน่ว่าซั่น
เปิดบักดังนึง
พี่น้ำมาฮอดไปพีเอ็มอ่อน
ดีใจบ่ ว่าจะได้บักแตงโมเด้ ไม่ใส่ถุงดำซ้ำบัด
ป้าดถุงขยะจะได้มาซื้อใหญ่คักใหญ่แน่แท้
ใส่เบิดคืนเนาะผู้ใดยามมาก็ได้ทิ่มน้องนี่ มาแล้วบ่ โอ้ยไผมาเป็นหารายา อันไหนจะไปตั้งชื่อเจ้าของ บ่ได้ว่าพื้นไผดอกหาเอ้ยบักแตงโมขวมบ่ได้กินซ้ำเนี่ยเสียดาย
หากูเฮ็ดบักแตงโมนะอัน เพิ่นความ
นั่งอีก นี่ครับ ความลงนี่ล่ะ
ความความลงนี่สี่สิบห้าบาท
มาขี่ใส่ใจให้ ซื้อมาแพงแล้วบ่ได้กินยังมาเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่ใช่จมไหนเจ็ดสิไปล่างให้นี่
นี่โอ้ยยาว่าเถาะ ร่างจังไดมันถือขี้ดินแล้วมันเป็น
นี่เด้มีหยาเจ็บน้ำซื่อๆ
เอาให้เพิ่นซะเพิ่นสิกินเพิ่นอยากนำผู้อยู่นี่เพิ่นอยากนำให้เพิ่นกิน
เอากินกิน
เพิ่นสิกินอันนี้เพิ่นสิให้เฮาหมานคือเก่าตัวบัด
หมดขึ้นมานี่บัดที่นี่
เพราะว่าสิไลฟ์สดได้บางหัน
เอาไล่ ไล่เบิ่งดูสิว่าจังไดไล่เบิ่งดู
เอาเบิ่งเบิ่งเทคนิคการไลฟ์สด เดี๋ยวดิพิมพ์ก่อนนครพนมก่อน
นครพนมจังไดคือบ่พิมพ์ชื่อเจ้าของ
บ่พิมพ์หัวหัวข้อนี่ล่ะ ถ้าสิพิมพ์มันไปนครปฐมก็สิพี่น้องก็สิบ่ได้มาให้พ้อกัน
อย่าไปโยมไป
เอา
อาป้าโทรศัพท์อีหยังมากล่องงามแท้
โทรศัพท์ของปลอม
อีหยังหั่นคือมีเฮ็ดตะปูเฮ็ดหยังขึ้นน้ำ
ปักหมุดบ่จักปักหมุดติโอ้ยปานนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่ง
ที่ รู้จักแต่เข็มหมุดแหล้วมือหนึ่งต่อมือหนึ่งมันถือบ่ได้มันก็เลยถือมือเดียว
เออกันนั่นสิก็เลยจะว่าสองมือหนึ่งนี่แหละนี่ครับสองมือก็ยังสิตัว สวัสดีพี่น้องครับมาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีผู้ใดพี่น้องว่าให้ได้เข้ามาอยู่
เอาหาเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังมันก็สิได้เปิดมาก็สวัสดีก่อน
โอ้ยคือเปิดมาก็สิสวัสดีเลย
แม่น
อันนี้เอาไอ้ย้อนหลังให้พี่น้องมึงย้อนหลังมาได้ดิ
เป็นหยัง
เว้าพื้นคนในคลิปก็ได้ต้องไล่เราลบออก
ติ ไล่แล้วลบทิ่มติโอ้ยตาหน่ายเนาะ
ไล่เราต้องมาฟาวลบเพราะว่าเว้าพื้นคน
อันนี้เป็นหยังนี่กล่องอิหยังก็ลืมเบิ่ง โอ้เกิบ
นี่เกือบจะไหนมันคือกอดตะไคร้เท
เกิบใหม่ตัวนี้มันคือนกแก้วแท้ <laughs> พี่น้องเกิบใหม่เกิบคู่กับชุดนี้ล่ะนี่
โอ้ อันใส่รองเพลงอันแตงโมจิตราน่ะ
แม่น โอ๊ย แต่ว่าจะตลาดจั่งใดบ่รักสีดำ
เมเลสิริพรตอนนั้น
แม่นสวัสดีครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยขอจอนุญาตจมแหน่เถาะซื้อบักแตงโมมา
จมอีกแล้ว
ห้า หกตอนสี่สิบห้าบาท ว่าแพงแล้วพี่น้ำย่างมามาถือเบิ่งจั่งได้เฮ็ดขวมบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ยสิไปซื้อมาคืนเดี๋ยวนี้ล่ะ
แม่นบ่ล่ะอย่าเว้าเล่นเด้อย่าเว้าแต่ในกล้องเด้ออกกล้องไปลืมทำท่าลืมย่างกายเบิ่มๆบ่ได้เห็นเด้ โอ้ยกินเจ๊กห่วยๆอยู่
จริงๆจริงๆเขาได้เกิดมาเขาต้องการก่อนดิ
มันบ่กัดเฮาดอก
กะเขาต้องการมันก่อนก่อนมันสิการเฮา
บ่อย่า อย่ามาหาเฮ็ดให้ข้อยเป็นตัวที่
บออีหลีโบต้องต้องการการ
โอ้
การโบมันต้องการอีหลี
จั่งใดมาคุมให้เรากัดเกิบ บ่ล่ะ
เอาภาษามันสิกัดตีนเฮา
มันบ่แม่นแนวไล่ไก่เดะสิมากัดเกิบ
มันกัดมันสิกัดตีนเฮาต้องการมันก่อนมันเป็นเคสแหม
บ่บ่เก็ดดอกบ่ได้
กัดกัด
บ่ได้ย่างล้มใส่จัง
คาบคาบคาบ
บ่ จั่งใดมาคุมให้เรากินเกิบจั่งใดเว้ย
บ่ได้ให้กินให้การซื่อๆให้การมันก่อนก่อนมันสิกัดเฮา
อีหามันสิจมเด้ว่าเราเสียงดัง มันสิจมบ่
บอกไปนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่นยังเงียบ
เนี่ย
นี่จะเสียงหมอกับพยาบาลคุยกันอยู่พุ่น
สวัสดีพี่สายลมครับสวัสดีพี่โบ้สวัสดีพี่น้ำสี่สิบสาม
เบอร์เบอร์ใดนี่ สี่สิบสามคือตีนหน่อยแท้
พี่ซื้อเลขบ่ เอาบ่ใส่เท่านั้น มีสองข้างตัวสิน้อยจั่งใดบ่ล่ะ
เอาการ์ด
เอาอยู่บ่กล่องนี่ไปใส่บักโม่มา
ว่าสิเอาไปใส่หยัง การ์ด
ได้เกือบใหม่มาแล้วพี่น้องเกือบใหม่มาส่งแล้ว
ปาดเพิ่นเว้าใส่แล้วไปใส่บักโม่มากพะนะ
จั่งใดเฮ็ดบักโม่บ่ขวม เว้าจั่งใดก็บ่จะว่าไปเจน้ำมัน
ซอซอซอแฟนคลับเพิ่นแล้ว พี่น้องมันขวมมันบ่ได้ขวม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
อันผีอยู่เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยากกินน้ำ
เนี่ย มันมาแต่ไสหั่นนี่
ก็สิอยู่น้ำดินน้ำหมู่นี่ตัว
ดินน้ำหยาเนี่ย
น้ำดินน้ำหญ้านี่ตัว
โอ้ย ซื้อบักแตงโมบ่ได้กินซ้ำหาหาตัวน้องเด้อว่าซั่นเนี่ยเพิ่นว่าแล้วพี่สุนิตา
อยากเป็นหยังจังบ่ไปเข้าฝันอีหา
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอั่น อันอย่าตัวน้องเด้อว่าซั่นซื้อบักโม่
ผีแหม
นี่น้องนี่
โอ้ยอ้ายอันนี้เพิ่นเป็นอ้ายข่อยดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าใส่กันผู้ใดเฒ่ากว่ากัน
บู๊ยมาบอกตีเถาตีนมนะหามาก่อนนะมามาโชว์ความ ไม่เด็กกันนะ ตายตายไม่เลิกนะถ้าไม่ได้กินแตงโมพะนาพี่สายลม
สวัสดีพี่สายลมค่ะ
บ่ได้กินแตงโมบ่เลิกได้มื้อนี้
พี่น้องพี่น้องแฟนคลับพระเอกบ่
น้องมาขันนี่ตึบลง
พัดลมมาพี่
ดิ
พี่น้อง พี่มาจากกรุงเทพ พี่น้องเขาไปเบิ่งช่อง
สวัสดีพระเอกโว้เก
YouTube ข่อยเด้อ